สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็จะพามาดูนะครับวันนี้เป็นชุด8x8 นะครับเบส8กลาง8นะครับ horn 4แล้วก็แหลมอีก12ดอกนะครับว่าจะเป็นยังไงไปบ้างครับกับชุดเครื่องปรุงนะครับตัวนี้จะเป็น Storm Sound System ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวจะดูรายละเอียดนะครับนี่ครับ Storm Sound System ทั้งหมดนะฮะ Power Amp ทั้งหมด6แท่นนะตั้งแต่600 วัตต์2ตัวนะครับขับแหลม1ตัวขับ horn 1ตัวแล้วก็1,200 วัตต์2ตัวนะครับ ขับ กลางแหลม15นิ้วข้างละ2นะครับเป็น8แล้วก็2,400ครับ2ตัวนะครับขับเบส18นิ้ว channel ละ2นะครับ2ตัวก็8ใบนะฮะแล้วก็ pre cross แยก3ทางนะครับเพราะตัวนี้เราขับ3ทางแล้วก็ pre 2ทางนะฮะ cross 3ทาง pre 2ทางแล้วก็ปลั๊กไฟตัวท็อปของเราตัวนี้ก็เป็น EP 2นะครับต่อจาก EP แรกนะครับบ่อกุ้งครับเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกนะครับว่าอะไรขับอะไรบ้างนะ power 2ตัวpower ทั้งหมด6ตัวนะครับ pre cross แยก3ทาง1ตัวแล้ว pre cross แยก2ทางอีก1ตัวนะครับตัวนี้เอาไว้คุมกลางแหลมตัวนี้เอาไว้คุมแหลมคุม horn คุมเบสนะแล้วก็ปลั๊กไฟตัวท็อปของเรานะครับ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นี่ครับอันนี้ก็ภายในนะครับ นี่ครับทั้งหมดเราก็เซตให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ power 2,400นะฮะ1,200แล้วก็600ครับเดี๋ยวพามาดู ผลงานตู้นะ นี่ครับ EP แรกยังไม่จบนะฮะที่แสนกว่าบาทครับ EP นี้จบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับบอกกุ้งนะครับก็มีหลายคนหลายๆคอมเมนต์ใน EP แรกครับว่า ซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนี้ครับก็ผมบอกไว้เลยนะครับความชอบส่วนบุคคลล้วนๆนะครับแล้วก็งบประมาณส่วนบุคคลนะฮะอย่างชุดนี้จบประมาณแสนกว่าบาทนะครับ180,000นะครับประมาณ180,000ครับอันนี้เขาชอบนะครับพี่เขาชอบนะครับแล้วเขาก็พอมีเงินที่จะจบมันนะครับก็จบนะบางคนนะครับมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยซื้อได้ยังไงราคานี้อะไรอย่างเงี้ยแพงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พวกนี้ก็มีแต่น้ำลายนะครับผมไม่อยากว่านะครับคือมาคอมเมนต์เสียหายๆนะครับก็คือคุณชอบแบบไหนคุณก็ซื้อแบบนั้นนะครับนี่เบส8ใบครับเทอร์โบทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะเสียงกลาง1 2 3 4 5 6 7 8นะครับแล้วก็แหลมกล่องละ3 4กล่องก็12แล้วก็ horn อีก2นะครับชุดนี้นะฮะ ประมาณ180,000นะครับอันนี้พี่เขาชอบมากนะครับเถ้าแก่บ่อกุ้งแล้วก็เจ้าของ โรงน้ำเจ้าของปั๊มน้ำมันปตท2แห่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับมีงบก็จัดนะครับไม่มีงบ ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับเพราะว่าบางคนมาว่ามาคอมเมนต์ที่มันไม่ดีนะครับก็จบแล้วกันจบเรื่องดราม่านะครับมาดูเครื่องเสียงดีกว่านะตู้เทอร์โบ 1,200 วัตต์นะฮะตู้เทอร์โบ Storm Sound System นะครับชุดนี้ย้ำนะครับ Storm Sound System ทั้งชุดนะครับนี่ครับตู้เทอร์โบหน้าโค้งครับงานบริษัทนะครับนี่นะครับ ขอบเหล็กนะครับหูยกนะฮะตะแกรงปั๊มนะฮะนี่เฉพาะตู้เบสนะฮะ1,200 วัตต์เฉพาะตู้เบสของเราก็คู่ละ 14,000นะครับนี่ก็ แท็บ Storm นะครับผมแล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับเป็นทรง PS นะครับสีระเบิดเหมือนกันเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละอย่างนะครับ ตู้เสียงกลางเป็น15นิ้วนะครับแล้วก็มีแหลม drive นะครับ440นะครับแล้วก็มี network นะครับตู้เสียงกลางอีก8ใบนะแล้วก็ horn ตัวนี้เป็น horn ปาก15นิ้วของเรานะฮะ15นิ้วชักยาว1ตูดนะฮะของ Storm Sound System เหมือนกันนะแล้วก็แหลมนะฮะ นี่นะฮะ ก็คลิปที่แล้วผมเคย อธิบายรายละเอียดไปแล้วนะครับอย่างตู้เบสเนี่ยคู่ละ 14,000 พร้อมใช้ตู้เสียงกลางคู่ละ 8,500 ฮอนคู่ละ 6,500 แล้วก็แหลมคู่ละ 5,000 บาทนะครับ ที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับแล้วก็ power amp ผม 2,400 ก็ 14,500 นะฮะแล้วก็ 1,200 7,900 นะครับแล้วก็600 วัตต์ 4,900 นะครับปี 2,500 คอร์ส 3,500 แล้วก็ ปลั๊กไฟ 2,500 นะครับรวมกันแล้วเกือบ 200,000 แล้วครับ แต่ว่าเรามาขายประมาณ 180,000 เดี๋ยวลองไปกดบวกเอาดูครับยังไม่รวมสายลำโพงสายสัญญาณครับเดี๋ยวดูสายลำโพงนะ สายลำโพงเนี่ยครับ ทุกอย่างนะมันมีมูลค่าทั้งหมดนะครับ สายแหลมชุดหนึ่งสายฮอนชุดหนึ่งสายตู้กลาง2ชุดสายตู้เบส2ชุดต่อข้างนะครับ2 4 6นะครับสายทั้งหมด16 12เส้นนะฮะแท่น6ตัวนะครับซ้ายขวาก็12แท่นนะครับชุดนี้นะครับ ประมาณ 180,000 นะครับพี่ๆท่านใดมีงบอันนี้ออกงานได้เลยแต่พี่เขาไม่ออกงานครับเขาฟังเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งนะฮะโล่งเป็นร้อยๆเมตรเลยนะครับเป็นกิโลเลยไม่มีใครอยู่นะเปิดได้ดังๆนะ เดี๋ยวมาลองฟังกันแล้วกันอธิบายมาเยอะแล้วนะครับก็ จบไปนะครับก็ เดี๋ยวผมเร่งเอา
ฝากสัมพันธ์ร่วมชีวา ฝากดวงใจให้น้องนางบ้านนา สัญจรร่อนเรมาโอยาตารับราสักที เหนื่อยเพียงไหน หัวใจไม่ได้เมื่อนี้ฝากใจเธอจงรักพักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา สาวรำวงใครไม่มีผัว
ยังไม่ได้เร่งนะยังไม่ได้เร่งเบสนะเดี๋ยวมาดูไฟ
โอ้โห โสดกันทั้งหมู่บ้านเลย
เดี๋ยวมาดูไฟนะครับ
ก็เลยเห็นไม่มีแต่คนงาม
ไฟยังไม่วิ่งเท่าไหร่นะ เพราะเรายังไม่ได้เปิดเท่าไหร่ครับมาเดี๋ยวเราลองมาเปิดกัน
ขอบคุณครับผม บอกตรงๆรักพี่หลงรักเจ้า ใจพี่เฝ้า แต่ไฟฟ้า ต้องขอโทษอย่าขอทางฝากสัมพันธ์ร่วมชีวา ฝากดวงใจ ให้น้องนางบ้านนาสัญจรระเลมาโอยาตาลำลาสักที เหนื่อยเพียงไหน หัวใจไม่ได้วันนี้ฝากใจเธอจงรักพักดีให้ตัวพี่ได้ช่วยทำนา มาได้เลยนะครับผมด้านล่างนะจ๊ะ เอาไปกันต่อรอบต่อไปเป็นจังหวะระวงเราไปจ้า รอบนี้ในจังหวะระวงกับผลงานเพลง สัจจะชาวนาครับผมครับผม พี่ละนี่เป็นคนจนรถฉันก็ไม่มีจะขี่มีแต่ควายละเทียมเปลี่ยนฉันดีจะเอาไปให้ขี่แล้วก็อายเหลือทน รักน้องมาตั้งนมนานไทยนาทำงานละกลางแดดและฝน รักน้องและถนอมน้องนั้นและเป็นเพราะความรักพี่จะยอมสู้ทนถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวมาพี่จะอาจนขอให้พี่ละขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ละขายข้าวเสียก่อนพี่จะพาคนนอนกลับไปนั่งรถยนต์ พี่ละนี่เป็นชา
นี่ครับเราก็เดินออกมา100 เมตรนะครับ
ขอเสียงคนจะถูกหวยนะเลย โอ้โหแบ่งสัญญาเด้อ ขอให้รวย เดือนไหนเดือนไหนเต็มตัวพี่จะพาน้องฟังร้องกล่อมเป็นเพลงหากแม้ไม่มีรถยนต์พี่จะพาหน้ามนต์นั่งรถไฟเทินเก่งถึงคราวแล้วเก็บเกี่ยวร่วงจะขอคนเกี่ยวและเกี่ยวแขนน้องเองรักของพี่นะไม่มีหล่อหล่อรักของพี่นะไม่มีหล่อหล่อไม่เหมือนคนบางกอกที่นั่งรถใจ
นี่ครับประมาณ100
คืนนี้สนุกสนานกันยาวๆเลยนะครับผมนะฮะเจ้าภาพเหมามาทั้งคืนเลย
กว่าเมตรนะครับเราเดินมาเนี่ยฮะ
โยกฟรีรำฟรีแล้วเชิญเลยและการบนบอลระวงตรงนี้ ไปกันต่อเลย
นี่ครับเจ้าของบ่อกุ้งนะครับ ชอบเครื่องเสียงแล้วก็พื้นที่โล่งนะครับ
เรามีกับ
รอบนี้ไม่มีอะไรเลยนะมีก็ห่างนะครับ
สวยจริงนะสาว
นี่ครับดูบ่อกุ้งขนาด29 ไร่นะครับซื้อชุดแสนกว่าบาทเอาไว้ฟังนะครับแต่ก็เปิดดังไม่ได้ครับเปิดดังแล้วกุ้งมันจะไม่ค่อยกินอาหาร
ครับผมนางรำกูก็รำกับพี่ไม่พาพี่น้องเดินเลย เดินเลย สวยก็จริงนะสาว ขาวแล้วก็จริงนะน้องแม้มีทองและจะให้เจ้าแต่งคันละบักถึงยามแรงจะพาน้อง
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเพลงเป็นเพลงซาวกันแต่คงไม่เดินมาแล้วนะครับเดินไกลมากเหนื่อยนะครับ
เอาเดินลูกเดิน พื้นแล้วก็จริงนะน้องไอ้มองก็ว่างามทรงคิ้วก็ว่ายังแถมข้อก็ระหางตาไม่คมกับบักบาดใจชาย สาวเกี่ยวคู่เดินเป็นวงสวยๆหัวบานอยู่ใสผู้ใดแล้วก็เป็นคู่ซ้อนแม่นอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนของไอ้สีซอนกอดไปละบ่อยไผมาจอ หอมลายทำแม่แก้มนะหอมมากกว่าสาวอื่นหากได้เบื่อแล้วลงมาประคองสักคืนให้เงินแสนเงินหมื่นนะครับบอดได้ตื่นมามอง
เดินกลับนะครับเดี๋ยวตัดไปหน้าตู้
อนุรักษ์ประเพณีระบบซ้อนแม่ยอมนอนแล้วบ่มีใครกอดสองแขนของไอ้สีซอนกอดมาแล้วบ่อยไผมาจอหอมลายแล้วทำแม่แก้มนะหอมมากกว่าสาวอื่ หากได้ตัวน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่น
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเสียงชุดนี้นะครับ ก็ ตู้เทอร์โบก็มันจะกระเดื่องนะครับแน่นๆทึมๆนะครับ ฟังเพราะสบายๆนะครับ ก็ จะไม่รุนแรงเหมือนพวกสูตรกระแทกข้างหรือว่าอะไรนะครับ ถ้าสูตรกระแทกข้างก็อาจจะแน่นกว่านี้ แต่ว่าสูตรกระแทกข้างมันฟังไม่เพราะนะครับ ชุดนี้ฟังเพลงสดแสดงสดอะไรพวกนี้จะเพราะมากนะครับ ก็เนี่ยครับปลั๊กไฟเรานะครับ Storm ที่เรารีวิวเรื่อยๆนะครับว่า 2,500 เนี่ยบอกทั้งโวลต์นะครับเนี่ยไฟมัน 215 โวลต์นะครับ แล้วก็วัตต์นะฮะ255 วัตต์ที่จ่ายไปตอนนี้ แล้วก็แอมป์นะ เดี๋ยวดูนะครับ พอเราเร่งนะครับ วัตต์กับแอมป์มันจะขึ้นนะ
มาสิมาทำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีไม่น่าใครมาเถอะสาวชื่อ
ขึ้นไป1,000 กว่าวัตต์แล้วนะฮะ อันนี้10 กว่าแอมป์แล้ว
ใครนะ
เดี๋ยวเราค่อยๆลดนะ มันจะไม่มีจุดนะ พอเป็นจุดมันก็จะเป็นแค่หลักร้อยแอมป์หลักร้อยวัตต์นะฮะ ถ้าเราปิดก็จะไม่ถึง100 วัตต์100แอมป์100 วัตต์นะฮะ ก็อยู่แค่200 กว่าวัตต์นะครับ เพราะว่าไฟ standby พอเราเปิดมันก็ขึ้นนะครับ ตัวนี้2,500นะครับนี่ครับ ควบคุมทั้งหมดเนี่ยนะครับ8ตัวพอดีนะครับ pre 1นะครับ source 1เป็น2นะ power 3 4 5 6 7 8 ด้านหลังเต็มพอดี8รูนะฮะนี่ฮะปลั๊กไฟเรา2,500นะครับโคตรโหดนะฮะ ด้านหลังเต็มพอดี8รูนะฮะแล้วก็ pre แล้วก็ cross นะฮะประมาณนี้ครับปลั๊กไฟเนี่ยมา test ให้ดูครับว่า ไหวไม่ไหวครับ power 6 ตัวเนี่ยเปิดอัดมาแล้วนะครับ ก็ ชุดนี้ก็ น่าจะจบประมาณจำไม่ได้ละ น่าจะประมาณแสนนั่นแหละครับ180,000นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ใครสนใจนะครับ จะจัดชุดเล็กชุดใหญ่อะไรเงี้ยเราก็จัดได้หมดนะชุดนี้ที่มันอาจจะแลสูงหน่อยเพราะว่า power มันแยกหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้เอา power ตัวเดียวมาขับ8ใบนะครับเนี่ยครับเราก็แยกออกไปนะครับ มันสบายครับ เจ้าของก็ชอบสวยๆแบบนี้ เราก็จัดสวยๆแบบนี้นะครับ ตู้เราก็ให้งานสวยๆไปเลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับชุดนี้ก็ เนี่ยครับ ทุกอย่าง Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์ทั้งหมดนะครับ ใบนั้นนะ ก็เดี๋ยวฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านจุ๊บอินเตอร์ครับช่องทาง YouTube นะฮะ แล้วก็ช่องทาง Facebook นะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ สนใจติดต่อนะครับ จัดชุดเครื่องเสียงก็เข้าไปดูวิดีโอกันใน YouTube ครับนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะพิมพ์มาได้เลยนะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 0825406540 นะครับตัวนี้โทรได้เลยตรงแล้วก็ add ไลน์มาคุยกันนะครับ ว่าสนใจมีงบเท่าไหร่เท่าไหร่ครับเราจัดได้ครับถ้าสมมุติว่าอย่างชุดนี้มันประมาณ180,000ใช่ไหมแต่ถ้าพี่มี 90,000 พี่อาจจะได้ครึ่งหนึ่งก็คือได้ power 3 ตัว แล้วก็ได้เบสเนี่ยประมาณเนี้ยเบสชุดหนึ่งกลาง horn แหลมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องโทรมาคุยกันนะครับตามงบตามประมาณงบเยอะเล่นเยอะครับงบน้อยเล่นน้อยครับสำหรับชุดนี้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเอาไปตั้งรวมกันเนี่ยครับก็กระหึ่มหึ่มแน่นอนนะครับ ก็แล้วแต่ ลูกค้าแต่ละท่านนะครับว่าจะชอบแนวไหนนะครับเราจัดให้ได้ทุกงบนะครับอันนี้พี่เขาก็ดูเราผ่าน YouTube มาแล้วเขาอยู่แค่ราชบุรีนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์อยู่นครปฐมนะครับเราก็มาจัดส่งให้นะครับใกล้ๆแบบนี้มีปัญหานะครับก็ เนี่ยนะครับจบแจมๆตัวนี้180,000นะครับตัวนี้ก็จบแล้ว EP 2งานวันนี้ EP 2เดี๋ยวเรามาฟัง เพลงซาวเบาๆกันดีกว่าคงไม่เปิดดังแล้ว ครับมาฟังเพลงซาวกันครับ เอาไว้ใกล้เอาไว้ใกล้ ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้เป็นรถแอร์นะครับ <laughs> เครื่องเสียงอยู่เย็นสบายนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีงบเท่าไหร่ก็ลองโทรมาปรึกษากันนะครับให้จัดแบบนี้แบบนี้นะครับมีงบ 70,000 50,000 40,000 30,000 20,000เราจัดทุกงบครับอันนี้เราก็ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าชุดนี้จบประมาณ180,000ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ จะต้องการจัดแบบไหนก็โทรมาแล้วกันนะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับวันนี้ก็อาจจะลาเพียงเท่านี้ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามนะครับผมก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับชมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับยังไม่ซื้อก็ยังไม่ว่าอะไรนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์ไว้ให้เรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะลาเพียงเท่านี้นะครับเบอร์โทรนะครับ082นะครับ540 6540นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับเรามีอะไรเราก็จะเอามาลงให้พี่ๆดูได้ดูนะครับก็ เรารับฟังทุกเหตุผลของลูกค้านะครับมีแบบไหนชอบแบบไหนจัดแบบนั้นครับเราก็นี่ตู้เทอร์โบนะครับตัวนี้เล่นดนตรีได้เล่นอะไรได้ครับก็เดี๋ยวจะจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามมานะครับวันนี้เราก็จบ EP นี้สักทีนะครับหลังจากที่รอบแรกมันยังไม่จบรอบนี้จบเสร็จครบหมดแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณนะครับลูกค้าด้วยนะครับพี่คนนี้ที่จัดของเราครบทุกอย่างนะครับ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐม วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับก็ มีงบหรือว่าจะจัดยังไงก็โทรมาได้เลยนะครับรับจับนะครับยินดีจัดนะครับก็ยินดีบริการและก็ดูแลให้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ